สัปดาห์นี้มี Travel สำหรับ Travel ที่มาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Nodding Muralist จาก Season of Enchantment นั่นเองค่ะทุกคน และไอเทมเด่นๆของ Travel ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือหน้ากากนั่นเองค่ะทุกคน เป็นหน้ากากสไตล์อาหรับนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยมีผ้านะคะที่ปิดอยู่บริเวณปากนั่นเองจ้า แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือทรงผมนั่นเอง เป็นทรงผมทรงหยักโศกนะคะ แล้วก็ด้านบนหัวเนี่ยก็จะมีหมวกมาให้ด้วยนะ ซึ่งเวลาที่เราเดินหรือวิ่งนะคะ หมวกก็จะแบบดึงๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน น่ารักมากๆ และสำหรับราคาเทียนที่เราต้องใช้นะคะ บอกเลยว่าไม่แรงอย่างที่คิดนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ เทียนขาวเท่านั้นนะคะสำหรับหน้ากากเนาะ ส่วนทรงผมจะอยู่ที่ สามสิบสี่ เทียนขาว และพี่เขานะคะจะอยู่ที่หน้าโฮมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นจ้า โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับ newbie คนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ไปปลดล็อกสปิริตตัวนี้ก็ตามกันมาได้เลยค่ะ พี่เขาจะอยู่ที่ประตูด่านสีเขียวนะคะ ด่าน Golden Wasteland นั่นเองจ้าทุกคน เอาล่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็บินมาทางด้านขวามือได้เลย ตรงไปที่ท่าเรือนะคะ เพื่อต่อเรือไปยังแมป Forgotten นั่นเองจ้า เอาล่ะทุกคนเมื่อเพื่อนๆมาถึงด่าน Forgotten เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บินตรงมาที่ท้ายเรือได้เลยนะคะ พี่เขาเนี่ยก็จะนั่งหลบอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อืม อ้าว <laughs> ที่จริงมันจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แต่ว่าตอนที่เรามาอัดเนี่ย <laughs> คือมันน่าจะบั๊กนะ เนี่ยดูเพื่อนก็คือพยายามจะจุดไฟนะคะ แต่ว่ามันเหมือนแบบ มันไม่เกิดให้เรานะ น่าจะบั๊ก ซึ่งตำแหน่งเขาก็จะอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะคะ นี่มาแล้ว สำหรับ quest นะคะ ก็จะเป็นการให้เราเนี่ยลากแสงไฟนะคะ แล้วก็ให้ไปโดนตามจุดความทรงจำต่างๆของสปิริตนั่นเอง ซึ่ง quest นี้นะคะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของนักจิตรกรรมฝาผนังประจำเรือ Forgotten นั่นเองค่ะ และเมื่อเพื่อนๆทำ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จุดไฟเพื่อปลดล็อกสปิริต และจากนั้นก็วาร์ปกลับบ้านนะคะ ไปแลกของกับเขาได้เลยนะคะ พี่แกก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสไปจนถึงวันจันทร์หน้านี้เท่านั้นนะ สำหรับใครที่สะสม Travel Spirit นะคะ ก็อย่าพลาดเลยเนาะ เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบถูกใจก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย